สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random กันนะคะ หัวข้อวันนี้คือโชคครั้งใหญ่ที่คุณจะได้รับนะคะ โชคครั้งใหญ่ที่คุณจะได้รับ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ฟังไว้สำหรับรับพลังงานบวกๆนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่า โชคครั้งใหญ่ที่คุณจะได้รับคืออะไร <coughs> The Strength <coughs> Queen of Swords อ่ะ อ่า แม่หมอว่าจะมีคนอุปถัมภ์คุณในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆก็ตาม คุณจะมีผู้หญิงอุปถัมภ์ คุณจะมีผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะสูงศักดิ์ สูงศักดิ์อยู่นะคะ จะอุปถัมภ์ในชีวิตคุณนะคะ มันเหมือนกับเขาอาจจะค่อนข้างจะชื่นชอบในบุคลิก ในความกล้าหาญของคุณนะคะ ในความตรงของคุณก็ได้ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับสนับสนุนในเรื่องของขั้นตำแหน่งหน้าที่การงานให้กับคุณได้นะคะ อืม หกถ้วย อ่า โชคครั้งต่อไปคือในเรื่องของบุตร บุตร มีคน มีหลายๆคนนะ อยากจะได้บุตร อ่า อยากจะได้บุตร พยายามทำกิฟแล้วก็ไม่ได้บุตร เรื่องบุตรนี่มันเป็นเรื่องของวาสนาเช่นเดียวกันเนาะ โดยเฉพาะบุตร อ่า บุตรที่เป็นอภิชาติบุตร อ่า คุณมีเกณฑ์จะได้บุตร บุตรที่ดีนะคะ บุตรที่ในอดีตเขาก็เคยเป็นบุตรของคุณ แล้วเวียนว่ายมาเป็นบุตรของคุณอีกเช่นเดิมนะคะ อืม เป็นบุตรที่มักจะมี มีความผูกพันกันมาในชาติปางก่อน และมักจะให้คุณกับคุณด้วยเนาะ เพราะบุตรแล้วตามด้วยเรื่องของเงินเงินทองทอง แสดงว่าบุตรจะนำโชคลาภในเรื่องของเงินทองมาให้กับคุณ อ่า โชคต่อไปถ้าคุณรอคอยหรือทำธุรกิจการงานอยู่ หรือรอคอยเงินก้อนอยู่ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนมานะคะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกเครียด รู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง แม่หมอว่าไม่ต้องห่วงนะ คุณจะมีเงินเข้ามา เป็นเงินเข้ามาแบบสบายๆ เป็นแบบเงินก้อนเข้ามาสบายๆ มันเป็นเงินที่คุณได้ลงทุนทำธุรกิจเอาไว้อะ แล้วมันส่งผลให้กับคุณนะเนาะ โหย The Empress นะ คุณมีเกณฑ์เนี่ยเห็นไหม จะมีคนอุปถัมภ์ อุปถัมภ์ในที่นี้อุปถัมภ์ไปจนถึงบุตรหลานคุณด้วยนะคะ อุปถัมภ์ในเรื่องของเงินทองด้วย อุปถัมภ์ในเรื่องของธุรกิจให้ตำแหน่งงาน รวมไปถึงอุปถัมภ์ในเรื่องของเกี่ยวกับอสังหาและความเป็นอยู่นะคะ ดีไม่ดีแม่หมอว่าโชคใหญ่ของคุณ คุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อน เลื่อนหรือเปลี่ยนยศถาบรรดาศักดิ์ บางคนน่ะจากระดับรากหญ้าธรรมดาอาจจะไปสู่ความมียศศักดิ์สูงนะ ความเป็นเจ้าขุนมูลนาย เออ ความเป็นมาดาม ความเป็นเศรษฐีนี ความเป็นเจ้าสัว หรือความเป็นคุณหญิงท่านผู้หญิง หม่อมราชวงศ์อ่ะก็แล้วแต่ ถ้าเป็นระดับต่างชาติก็อาจจะเป็นถึงเจ้าหญิงและเจ้าชายได้ นี่โชคใหญ่ของคุณจริงๆนะ แล้วไม่ใช่อุปถัมภ์เฉพาะตัวคุณนะ อุปถัมภ์หมายรวมไปถึงบุตรหลานของคุณด้วย อืม คุณมีเกณฑ์จะได้ธุรกิจ ทำธุรกิจถ้าคุณไปดีลธุรกิจหรือโครงการก่อสร้างโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆไว้อะ โปรเจกต์แบบระดับร้อยล้านก็ดีพันล้านก็ดี คุณมีเกณฑ์จะได้มานะคะ มีเกณฑ์จะได้มา เออ บางคนโชคใหญ่ถึงขั้นมี มีผู้ที่มียศศักดิ์สูงเป็นผู้หญิงอุปถัมภ์ค้ำจุนตัวคุณและลูกของคุณ ให้ได้ตำแหน่งให้ได้ยศศักดิ์ดอก อ๋อ นี่ ถึงขั้นแม่บอกว่าถึงขั้นอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนวิถีชีวิตคุณใหม่ได้เลยนะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา โอ้ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้า เนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้บ้านหลังใหม่ มีเกณฑ์จะได้คฤหาสน์หรูนะ เออ มีเกณฑ์จะได้โยกย้ายเข้าไปอยู่บ้านหรู บ้านหรู ไปทั้งครอบครัวคุณได้ ได้เลยนะ และโชคใหญ่อีกลำดับหนึ่งก็คือ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงาน แต่งงานกับคนที่มียศศักดิ์ แต่งงานกับคนที่มี มีกิจการร่ำรวย ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็ได้เจอผู้หญิงที่มียศสูงศักดิ์ ผู้หญิงที่เป็นเศรษฐีนีก็แล้วแต่นะ เอ่อ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะได้เจอเจอระดับคนมีเจ้าสัว หรือผู้ ผู้ชายของคุณนะอาจจะมีคนอุปถัมภ์ที่เป็นระดับเจ้าขุนมูลนายที่มียศสูงๆอะอุปถัมภ์อีกทีหนึ่ง เออฮะ เนาะ มีเกณฑ์จะได้แต่งงาน ได้แต่งงานกับคนที่มียศศักดิ์สูง กิจการธุรกิจใดๆที่คุณทำจะประสบความสำเร็จ เงินก้อนใดๆที่คุณลงทุนไว้ เออ จะได้เงินก้อนใหญ่มานะคะ เงินก้อนใหญ่มาเนี่ย อ่า ไม่ใช่แค่ตัวคุณสุขสบายนะ หมายรวมไปถึงบุตรหลานและครอบครัวคุณน่ะ สุขสบายไปกับคุณด้วยเลย เออ โอ้ The Death อืม ต่อถัดจาก The Death เก้าถ้วย เขาบอกว่าคุณจะจบสิ้นวิบากกรรม กรรมใดๆที่คุณเคย เคยเจ็บช้ำน้ำใจ กรรมใดๆที่คุณเคยทุกข์ระทมขมขื่นมา คุณจะจบตรงนั้น รวมไปถึงสุขภาพนะ ถ้าสุขภาพก่อนหน้านั้น คุณเคยเจอสุขภาพที่เป็นโรคกรรมเก่าอะ โรควิบากกรรมอะ โรคที่โอ้โห รักษายังไงก็ไม่หาย ต้องใช้เวลานานหลายปีเนี่ยกว่าจะเจอหมอดีๆ หมอเก่งๆ มารักษาให้หายได้ อันนั้นเขาเรียกว่าโรคของวิบากกรรมนะ มันเป็นเรื่องโรคกรรมโรคเวร เอ่อ โรคกรรมโรคเวร แต่ในที่นี้คุณจะมีสุขภาพที่กลับขึ้นมาดีขึ้นได้นะคะ จะมีคน จะมีคน จะมีคนเข้ามาชี้นำแนะแนวแนว แนะนำแนวทางคุณนะคะ ให้ไปเจอเจอคนเก่งคนดีนะ ในช่วยเหลือด้านนี้กับคุณได้ ถ้าชีวิตคุณกำลังทุกข์ระทม ชีวิตคุณกำลังย่ำแย่ จะมีคนดึงคุณขึ้นมา ไปสู่ทางที่ดี เขาบอกว่าส่วนตัวคุณเนี่ย บางครั้งคุณเป็นคน คุณเป็นคนใจดีนะ คุณเป็นคนจิตมีความเมตตา แต่ความเมตตาของคุณนะ บางครั้งมันเมตตาเกินไปไง ดีเกินไปน่ะ เขาเรียกว่าดีเกิน มักจะไปช่วยเหลือผู้อื่นจนกลายเป็นลักษณะเหมือนกับหาความทุกข์เข้าหาตัวเอง เออ หา หาเหาใส่หัวน่ะ เอาพูดง่ายๆแหละ หาเรื่องเข้าหาตัวเอง เขาบอกว่า เอ่อ ถ้าคุณจะช่วยเหลือใครบางครั้งก็ต้องช่วยแบบพอดีพอดีอะ ช่วยแบบตัวเองต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ แต่ถามว่าความมีเมตตา ความมีจิต จิตที่ดีของคุณนะเป็นสิ่งที่ดีไหม เป็นสิ่งที่ดี คุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะเข้ามาขอคำชี้แนะ ขอคำช่วยเหลือกับคุณอยู่เสมอเนาะ เพราะคุณเป็นคนที่ใจกว้าง แต่บางทีใจกว้างหน้าใหญ่เกินไปไง <laughs> เออ ให้หมดอ่ะ ให้จนตัวเองน่ะเดือดร้อน เออ ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ เอ วันนี้แม่หมอว่ามือถือแม่หมอมันแปลกๆนะ เดี๋ยวมันก็สว่าง เดี๋ยวมันก็มืดๆอ่ะ ไม่ใช่ว่ามือถือจะเจ๊งใช่ปะ <laughs> อย่าเพิ่งเจ๊ง อย่าเพิ่งเจ๊ง ไม่มีตังค์จะซื้อเครื่องใหม่ เอ้ย เดี๋ยวก่อน อ่ะ ต่อต่อ อืม มันดูแปลกๆ เก้าดาบ คุณอย่า อย่าคิดมาก อย่าคิดมาก อย่าคิดเครียด อย่าคิดกังวลนะ บางทีสิ่งที่คุณกลัว สิ่งที่คุณกังวลน่ะ มันไม่ได้เลวร้าย มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดเสมอไปนะคะ The Lover บางครั้งเขาบอกว่าถ้าในเรื่องของความรัก ถ้าคุณเจอเจอรักสามเศร้า เจอเจอรักที่มันขมขื่นมาเนี่ย มันก็เป็นกรรมเก่าของคุณ บางทีคุณลงมาในชาติภพนี้ คุณอาจจะไม่ได้ลงมาเพื่อความรักก็ได้ คุณอาจจะลงมาเพื่อล้างกรรมในเรื่องของความรัก คุณอาจจะลงมาเพื่อทำหน้าที่บางอย่างของคุณ ดังนั้นคุณอาจจะไม่ได้ลงมาที่จะมาผูกติดในเรื่องของความรัก คุณอาจจะมีคู่ครองที่เป็นคู่ครองในอดีตชาติภพของคุณอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะ และเขาอาจจะติดแหงกอยู่กับตัวคุณอยู่ ดังนั้นเวลาที่คุณมีคู่เขาก็จะปัดคุณออก ทำให้คุณทุกข์อกทุกข์ใจ ทำให้คุณไม่สุขสมหวังได้ ถ้าเป็นบ่อยๆ หรือถ้าคุณมีเซนส์บ่อยๆ หรือถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีคู่ในอดีตชาติ คุณก็อย่าไปคาดหวังกับเรื่องของความรักนะ แม่หมอมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เคยหย่าร้าง เอ่อ เคยเป็น อาจจะเป็นม่าย อาจจะเป็นร้างมาก่อน หรืออาจจะอกหักมาตลอด หรืออาจจะเป็นคนที่แม่ม่ายลูกติดพ่อม่ายลูกติดก็แล้วแต่ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะ ประเด็นโชคใหญ่ของคุณคือ คุณกำลังจะร่ำรวย คุณกำลังจะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ คุณกำลังจะได้เป็นเศรษฐีนี คุณกำลังจะได้มี มีชื่อเสียง มีเงินทองอ่ะ มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายอะค่ะ ดังนั้นแม่หมอว่า ต่อให้คุณไม่มีคู่ชะตาคุณก็ยังจะดีอยู่ดีไง อืม เขาเรียกว่า คนชังคุณเป็นพันแต่คนรักคุณก็เป็นหมื่น ดังนั้นคุณอย่าไปรู้สึกทุกข์ใจกังวลใจกับคนชังคุณ ไปมองคนที่เขารักคุณมันมีตั้งเยอะแยะมองคนที่เขาให้ค่าคุณมันมีตั้งเยอะแยะอย่าไปใส่ใจกับคนที่เขาไม่ได้ให้ค่าคุณนะเสียเวลาชีวิตเรานะ อืม ดูสิคุณมีเกณฑ์จะได้หลุดพ้นจากสถานที่ที่มันอยู่แล้วมันมีแต่ความทุกข์จุดที่มันอยู่แล้วมันมีแต่ความอึมครึมคุณจะได้หลุดพ้นจากผู้คนเหล่านั้นนะคะผู้คนเหล่านั้นถ้าคุณโดนคุณไสยมนต์ดำหรือภูตผีวิญญาณคุณก็จะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้และคุณมีเกณฑ์จะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่มันโอ่อ่า สถานที่มีแต่คนที่มีชนชั้นนำอะชนชั้นสูง เอ่อสถานที่มีแต่คน คนที่เขาเรียกว่าไงมีอารยธรรมชั้นสูงเหรอ เออ คุณอะตัวตนคุณอาจจะเป็นคนที่เดอะสเตรนอะคุณอาจจะเป็นคนมีมาดสง่า มีอำนาจบารมีในตัวมีออมีผิวพรรณที่ออร่าเออหน้าตาที่สดสวยหล่อหล่อเหลา จุดที่คุณอยู่ในเวลาเนี้ยมันอาจจะอยู่ไม่ถูกที่อยู่ไม่ถูกสังคมไหมอะอยู่ในจุดที่ ดูแล้วคุณจะมีความแตกต่างจากคนอื่นไงเหมือนเป็นจุดเด่นอะถ้าคุณอยู่ในสังคมตรงเนี้ยมันทำให้มีแต่ผู้คนที่ อิจฉาริษยาหมั่นไส้คุณได้ เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณจะได้เปลี่ยนสถานะนะคะ ไปไปในอีกสถานะหนึ่งสถานะที่มันคู่ควรกับกับออร่าในตัวคุณน่ะ <laughs> เนอะคุณจะได้ไปอยู่กับคนที่ ที่มีผิวพรรณมีชนชั้นที่สูงเหมือนเหมือนกับคุณนั่นหมายความว่าคนเขาก็จะไม่อิจฉาริษยาคุณไง คุณจะไปอยู่กับคนที่มีอะไรที่คล้ายๆกับคุณ เออณเวลาเนี้ยถ้าเกิดคุณอยู่กับคนที่คุณโดดเด่นกับเขาจนเกินไปทั้งทั้งที่คุณอาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรในเวลานี้แต่ผิวพรรณคุณอาจจะผ่องมาดคุณอาจจะดูเป็นคุณนายคุณชายอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คนอิจฉาคุณมุ่งปองร้ายคุณตลอดเวลา เออแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยคุณจะได้เปลี่ยนสถานะของคุณเปลี่ยนที่อยู่ของคุณเนอะไปสู่ความมั่งคั่งไปสู่ความ ไปสู่สังคมที่มัน อ่าสมสมกับ บารมีอ่าของคุณเนาะแล้วคุณก็จะได้อยู่กับแวดล้อมที่มันรู้สึกมันอบอุ่นรู้สึกอยู่แล้วมันสบายใจอ่ะไม่ต้องอยู่แล้วแบบเก๊กซิมอ่ะไม่ต้องอยู่แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคนนู้นก็อิจฉาคนนี้จะหาเรื่องคนนั้นจะทำคุณใส่ไหมตลอดเวลาเนี่ยคุณจะหลุดพ้นจากตรงนั้นนะ The Hierophant แม่บอกว่ามันไม่มีโชคใหญ่ใดๆที่มันจะใหญ่ไปกว่าการที่เราหลุดพ้นจากวิบากกรรมและบททดสอบและหลายๆคนอาจจะได้บรรลุเข้าสู่ทางธรรมไหม อืม เนาะ ตัวคุณเองนะ มีเกณฑ์ที่จะได้บรรลุเข้าสู่ทางธรรม อ่า อย่างที่บอกว่าถ้าคุณเจอในสิ่งที่มองไม่เห็น คุณก็จะได้เจอคนที่เข้ามาถอนของให้คุณ เข้ามาช่วยเหลือคุณ ถ้าสุขภาพคุณไม่ดี คุณก็จะได้เจอเจอหมอแพทย์ที่เก่งๆ ที่จะมาช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง อืม บาง บางครั้งนะ โรคกรรมน่ะ ถ้ามันหมอรักษาไม่หายอ่ะ นั่งทำสมาธิสิ การนั่งทำสมาธิท่าของพระพุทธองค์อ่ะ มันเป็นท่าที่ทำให้เลือดเนี่ย เลือดมันหมุนวนได้ ได้ทั่วถึงนะ พลังงานหยินหยางในร่างกายนะ มันจะปรับสมดุลได้ มันจะสามารถรักษาโรคได้ ลองดูนะคะ ปาฏิหาริย์มันมีจริง อืม อ่ะ อย่างแม่หมอนะ แม่หมอเนี่ยป่วยเป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรัง โรคที่เป็นกันเยอะ แต่หาเชื้อไวรัสไม่เจอ โรคที่ยังไงก็รอวันตายนะ ครั้ง สิบกว่าปีก่อนแม่หมอป่วยจนที่ว่าหมอเขาไม่สามารถรักษาได้ หมอได้แต่บอกว่าอีกอาทิตย์หนึ่งถ้าคุณป่วยขนาดนี้แล้วเลือดเลือดขาวคุณขนาดนี้คุณคุณก็จะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวและมันไม่มีใครรักษาคุณได้ยังไงคุณก็ ก็ไม่รอด อีกหนึ่งอาทิตย์คือไม่รอดอ่ะ หมอเขาบอกคุณก็ไป ไป ไปขอต่อพระพุทธองค์ เออ ไปสวดมนต์ ไปนั่งทำสมาธิเผื่อจะมีปาฏิหาริย์ แม่หมอก็นั่งปฏิบัติไปไง ผ่านไปหลายๆปีนะคะ พระพุทธองค์มารักษาให้จริงๆ พระแม่กวนอิมมารักษา แต่ไม่ได้มารักษาแบบคนจริงๆนะ เขามารักษาในนิมิตอะค่ะ พระพุทธองค์บอกพระแม่กวนอิมว่าไปเอายามา ทั้งที่แม่หมอป่วยหนักนะ ป่วยหนักมาก ปวดกระดูกไปทั้งตัว อันนี้เล่าให้ฟังเนาะ คือแม่หมอเป็นโรคที่ เอ่อ เม็ดเลือดขาวอะจะกัดกินกระดูกทั้งตัว ไม่สามารถขยับหรืออุ้มลูกได้ ตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง ติดเชื้อตั้งแต่อยู่ในลูกอยู่ในท้อง ทีนี้ปฏิบัติถึงวันที่เราบรรลุได้เนี่ย พระพุทธองค์บอกพระแม่กวนอิมว่าไปเอายามารักษาในนิมิตนะ เชื่อไหมว่าพอไปหาหมออีกรอบนึงอะ อาการแม่หมอคือสงบจนถึงทุกวันเนี่ย จนหมอสงสัยว่าไอ้ที่รักษาที่เป็นหนักๆมามันคืออะไร ไม่สามารถหาคำตอบได้ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโรคแค่โรคกรรมเก่า และสิ่งที่จะรักษาได้คือทางธรรม การปฏิบัติของคุณนะคะ ปฏิบัติเยอะๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทรมานกับโรคที่คุณเป็นอยู่ ลองหันมาศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และปฏิบัติเยอะๆ อันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะ จะช่วยคุณได้เนาะ สิ่งเหล่านี้มันมีจริง และแม่หมอเชื่อว่ามันจะเกิดกับคุณด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณเจอเจอเพศภัยอะไรที่ไม่ดี คุณจะได้เจอเจอคนเก่งๆ คนที่มีบารมีสูงๆอ่ะ ช่วยเหลือคุณนะคะ อืม ช่วยเหลือคุณ สามไม้เท้า สิบไม้เท้า อ่ะ คุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะ แล้วคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องพยายามมา มาอุ้มชูทุกคนในครอบครัว แต่เหมือนหน้าไพ่บอกว่า เอ้ย หมดหน้าที่นี้แล้ว ไม่ต้องทำแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวเนี่ย ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความมียศศักดิ์สูงอ่ะ มัน ถ้าคุณมองว่าวันนี้ฉันยังมองไม่เห็นทางเลย เดี๋ยวมันจะเข้ามีเข้ามา มันจะมีคนอุปถัมภ์มาหาคุณเองนะคะ มาช่วยคุณเอง หรือถ้าคุณทำธุรกิจอะไรอยู่ มันจะมีเงินก้อนเข้ามาหาคุณ มันจะเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณนะคะ มาทำให้คุณไม่จำเป็นต้องมาแบกรับภาระอะไรตรงนี้อีกแล้วอะ นอกเสียจากว่าเออถ้าคุณยังมีภารกิจของเบื้องบน อันนั้นก็เป็นภารกิจของคุณตลอดทั้งภพภูมิอยู่แล้วเนาะอืมคุณก็ต้องทำไปนะคะ หนึ่งถ้วยความรักใครที่ต้องการในเรื่องของความรักบ้าง หลายๆคนอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเข้าสู่ทางธรรม ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมเข้าสู่ทางธรรมเขาว่าโชคใหญ่ของคุณอีกอันนึงคือคุณกำลังจะได้พบรักครั้งใหม่นะคะ เป็นรักที่คู่มีศีลเสมอกับคุณ คู่ของคุณเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน อาจจะต่างศาสนาและต่างวัยกับคุณนะคะ เป็นรักที่จะเข้าอกเข้าใจกัน รักที่เอื้อเฟื้อกัน อาจจะเป็นรักในอดีตชาติของคุณ หรือรักที่เคยมีประเด็นดราม่าแล้วย้อนกลับมาในความสัมพันธ์ก็ได้ แล้วมีเกณฑ์จะได้แต่งงานสุขสมหวังในรอบนี้นะคะ อืม ความรักก็ดีมาเลย แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย คุณจะได้หลุดออกจากคนที่มันมีแต่เสือสิงกระทิงแรดอะ <laughs> คนที่มันมีแต่จิตมีแต่ความเป็นอสูรความเป็นริษยา คุณจะได้ไปอยู่ในผู้คนที่ ที่เขามีอารยธรรม อ่า มีคุณธรรม จริยธรรมในชั้นที่สูงนะคะ เสมอกับคุณเนาะ นี่ Knight of Wands เห็นไหม ถ้าคุณรอคอยคู่ของคุณอยู่ เดี๋ยวคู่ของคุณก็เดินทางมาหาคุณนะคะ มีเกณฑ์จะได้แต่งงาน มีเกณฑ์จะได้จัดพิธี อ่า จัดพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ก็คือพิธีแต่งงาน พิธีวิวาห์นั่นแหละนะ อ่า ถ้าคุณรอคอยงานอยู่ งานของคุณจะต้องไปทางไกลนะ หรือคุณมีเกณฑ์อาจจะต้องเดินทาง เดินทางไปทำธุรกิจ เจรจาธุรกิจแล้วได้เงินก้อนมา เดินทางไปรับยศถาบรรดาศักดิ์ก็แล้วแต่คุณนะ มีเกณฑ์จะได้ตรงนั้น ดูซิมีอะไรอีกไหม The High Priestess ถ้าคุณรู้สึกกังวลใจว่ามันจะต้องเป็นเมียน้อยเมียเก็บไหม แต่แม่หมอมองว่าคู่ของคุณคนเนี้ย เป็นคนที่ถ้าเขามีคู่ของเขาอยู่เนี่ย เป็นคู่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในในในเชิงความสัมพันธ์กันนานแล้วนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องแค่ในแง่ของธุรกิจมรดกทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น ถามว่าคุณสามารถที่จะครองคู่ได้ไหม อาจจะครองคู่ได้ในลักษณะแบบเงียบๆก็ได้ ก็แล้วแต่ แต่ก็ไม่ได้ผิดศีล เอ่อ ที่สำคัญเขาบอกว่าถ้าคุณมีผู้สูงศักดิ์มา มาอุปถัมภ์คุณ และหรือตัวคุณเองมีการเปลี่ยนชนชั้นยศถาบรรดาศักดิ์ คนที่มาอุปถัมภ์คุณจะมาแบบเงียบๆ มาแบบลับๆ อ่า แต่ที่แน่ๆโชคใหญ่ของคุณเนี่ย คุณเตรียมตัวผันตัวเองเป็นเศรษฐีนีได้เลยค่ะ คุณจะได้เป็นเศรษฐีนี ถ้าตามหน้าไพ่นี้นะ ยังไงก็ได้เป็นเศรษฐีนีแน่นอน The Sun และ The Sun และ The World นะคะ จบด้วย The Sun กับ The World นี่สุดยอดแล้วโชคใหญ่ของคุณนะคะ จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองนะ มียศถาบรรดาศักดิ์ มีชื่อเสียง ชีวิตครบถ้วนบริบูรณ์ เออ สุขสุขสมหวังในทุกๆด้านนะคะ รวมทั้งครอบครัวของคุณนะคะ ถ้าทำงานก็มีชื่อเสียงเด่นดัง ทำงานธุรกิจโลกโซเชียลก็ชื่อเสียงเด่นดัง ทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงก็ได้โกอินเตอร์ ได้แต่งงานกับคนมีชื่อเสียงนะคะ ถ้าบรรลุก็อาจจะมีเกณฑ์ได้บรรลุอรหันต์ได้เลย อืม แต่ที่แน่ๆแหละแม่หมอเห็นแต่ความ ความที่คุณจะประสบความสำเร็จนะแค่ The Sun กับ The World มาชีวิตก็โคตรสุดๆแล้วอะมันไม่มีอะไรให้ ให้ ให้อะไรเดียวให้ต้องมาทุกข์อีกแล้วอะค่ะ จากนี้ไปชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่คนนับหน้าถือตา มีแต่ความสุขพร้อมบริบูรณ์ บวกกับสุขภาพแข็งแรงด้วยเนาะอ่ะเอาเป็นว่าก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่นะ กับโชคใหญ่ที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ